ครับเมื่อนี้ตื่นมายามมื้อเช้านะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าโดยการขี่ รถรอบบ้านนะครับว่าถนนรอบบ้านเป็นจังไดนะครับตอนนี้ถนนบ้านนาเฮา นะครับเมื่อช่วงปีที่แล้วนี่กับปีนี้เป็นแตกต่างกันแฮงนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านนะครับเบิ่ง ขี่ถนน ที่มันเรียบๆมันก็ ไปได้ง่ายนะครับนี่คือออกจากบ้านนะครับ ไปหาสามแยกนะครับ เส้นหนึ่งไปด้านทิศตะวันตกมาต่อทิศตะวันออกนะครับ หน้าบ้านแม่บ๊อบนะครับ ถือว่าถนนคอนกรีตนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงภายในหมู่บ้านตาเฮานี่ถือว่าทุกอย่างสำเร็จแล้วนะครับ การสัญจรไปมาก็สะดวกสบายนะครับบ่มีหลุมบ่มีบ่อแล้วนะครับ เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาตาเฮาก็อาจจะจมนะครับว่า มีหลุมมีบ่อแต่ตอนนี้นะครับถือว่าทั้งคอนกรีตก็ได้คุณภาพนะครับถนนก็กว้างขวางนะครับ การไปมาก็สะดวกสบาย แล่นมุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเบิงนะครับเบิงบรรยากาศยามมื้อเช้าเบิงถนนหนทางนะครับ ถนนหนทางก็ เรียบดีนะครับ แล่นพอใช้ได้นะครับ พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านกลับมาบ้านตอนนี้ก็คือว่าสะดวกแล้วนะครับ เพราะลักษณะของการ ที่ถนนมันกว้างขวางนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้ใส่ซอย ในลักษณะยามมื้อเช้าของสิอากาศดีๆนะครับ มื้อเช้าก็ลม พัดมาแบบ ก็บ่ถึงกับหนาวปานใดนะครับช่วงนี้บ่หนาวปานใดเด้อครับพี่น้อง มาอยู่บ้านก็บ่หนาวปานใดดอกครับช่วงนี้นั่นบรรยากาศเห็นบ่ นี่หลังจากสามแยกแล้วก็สิ ตรงเข้าไปในบ้านนะครับเป็นทางลาดยางใหม่ ซึ่งถนนเส้นนี้นี่ปกติแล้วก็ เฮ็ดมาสมัยก่อนนะครับมันกว้าง4 เมตรนะครับ ก็ขอ ลาดยางทับหลังนี่ก็ ถือว่ากว้าง4 เมตรคือกันนะครับแล่นเข้าบ้านแต่ก่อนเส้นนี้นี่ครุคละคละนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วครับลาดยางทับไปหมดแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องเดินทางไปมาก็สะดวกสบายแล้วนะครับ คือสิบ่จำเป็นจะต้องมีหลุมมีบ่ออีกนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นลักษณะคอนกรีตนะครับที่ ชำรุดไป แล้วก็เวลาแล่นอย่างต่างๆมันก็ เป็นหลุมเป็นบ่อ บางหม่องนะครับ แล้วก็มาซ่อมแซมก็รู้สึกว่าสูงๆต่ำๆนะครับบ่สม่ำเสมอแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกจุดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ได้ใส่ได้สอยก็รู้สึกว่า สะดวกสบายดีนะครับนี่ถนนเข้าบ้านนะครับ ครบหมดแล้ว ลาดยาง เห็นบ่ครับสะดวกสบายดีนะครับ ราบรื่นดีนะครับ ถ้าเฮาไปจุดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ลักษณะพ่อแม่พี่น้องที่จะสัญจรไปมานี่ก็มาถึงถนน บ้านของคุณอัมพา ธีระสรานนท์นะครับหรือคุณอ้อยนะครับ ก็เส้นนี้ปกติก็สิมีน้ำท่วมในช่วง หน้าฝนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ มีคลองส่งน้ำมีหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนหนทางก็ขึ้นขึ้นลงๆสะดวกสบายดีนะครับบ่มีอุปสรรคแล้วนะครับเส้นนี้ ซึ่งก็ถือว่า สะดวกสบายแล้ว ในการขึ้นในการลงนะครับ เข้ามาทางบ้านกำนันเก่านะครับคุณ พ่อตุก เริ่มถึงหน้าวัดนะครับ ถือว่าถนนในบ้านนะเฮาถือว่า ทุกซอกทุกมุมนะครับ ในลักษณะส่วนเส้นหลักเนี่ย สะดวกหมดแล้วนะครับยังอยู่เป็นบางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ คิดว่าบ่ยากนะครับนี่หน้าวัดก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ การสัญจรไปมาสะดวก เพราะว่าคอนกรีตใหม่เนี่ยรู้สึกว่าได้คุณภาพหลายนะครับ พอดีถนนคอนกรีตเก่าชำรุดก็มาทับลาดยาง ก็ได้ทำให้ ถนนภายในบ้านนะเฮานี่ถือว่าเรียบไปหมดเลยนะครับ บ่มีหลุมบ่มีบ่อ นี่มาเบิ่งเส้นถนนใหม่นี่ก็ รู้สึกว่าความขรุขระ ก็ถือว่า บ่มีเลยนะครับ พอถนนก็ได้คุณภาพเนี่ยมาบ้านท่านประธานสมัยนะครับบ้านน้อย ตะวันออกนะครับ ขี่รถอ้อมบ้าน ก็อยากให้ผู้ที่อยู่ไกลๆได้เห็นนะครับบางคนมาบ้านก็อาจจะบ่ได้เที่ยวรอบบ้านว่าถนนเป็นจังไดนะครับ แต่ตอนนี้ถนนหนทางภายในบ้านตาเฮานะครับ ถือว่า สะดวกสบาย คือสิบ่อายผู้ใดเนาะครับเวลามาบ้านนะครับ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก็บ่มีแล้วนะครับ โดยการขอความ อุดหนุน ของท่านนายกป้อมนะครับหรือนายกผู้ริตอภิรักษ์วรการแต่ในงบประมาณมาหลายนะครับ ก็เลยทำให้บ้านนาเฮานี่ ได้รับความสะดวกจาก การปรับปรุงซ่อมแซมถนนหนทางนี่ เส้นหลักๆนี่จบหมดเลยนะครับ ถือว่าถนนภายในบ้านถนนรับรองถนนเส้นไปเส้นมานะครับผู้เกิดช่วงหลังๆนี่สิบ่ได้รับความลำบากคือแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี่ มันมีความลำบากหลายนะครับแต่สมัยคุมื้อนี่สะดวกหมดนะครับ ปี2ปีก็พัฒนาไปได้หลายนะครับ นี่คือถนน เส้น ออกจากบ้านหน่อยนะครับ ทางตะวันตกไปเข้าบ้านตาเฮาทางตะวันออก ไปทางบ้านหนองยาวนะครับ มันสิมีช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นที่แตกอยู่คิดว่าเพิ่นก็คือสิซ่อมแซมนะครับ อันนี้ถนนหนทางชำรุดหม่องนี่ครับหม่องที่เป็นป้ายเนี่ย นี่ตัวเก่าก็ถือว่า วางนี่ก็บ่ปานใดนะครับแต่ว่าเข้ามาไกลๆมันก็สิมีบางช่วงบางตอนนะครับที่ ถนนคอนกรีตอาจจะชำรุดไปแน่นะครับ ก็ หลอกไปแน่นะครับ เพราะว่าถนนบางช่วงบางตอนนะครับมันก็ได้คุณภาพบางช่วงบางตอนก็อาจจะบ่ได้คุณภาพปานใดนะครับขึ้นอยู่กับการ ทำงานขึ้นอยู่กับการควบคุม ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับการตรวจสอบนะครับ จริงๆประเทศไทยถ้าบ่ค่อยถนัดทางด้านการตรวจสอบปานใดนะครับแต่ตรวจสอบแล้วมันก็สิเจอปัญหาทุกหม่องนะครับ บ่ว่าแต่หน่วยงานใดนะครับ หน่วยงานที่ว่าเก่งๆก็ ในมหาวิทยาลัยก็เจอปัญหาคือกันนะครับ ฉะนั้น ประเทศไทยจึงบ่ได้ถนัดทางด้านการตรวจสอบปานใดนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับบ้านเฮาช่วงนี้ ก็ถือว่าได้โครงการหลายนะครับนี่ มาถนนหน้าโรงเรียนนะครับ จะจบเลยนะครับนี่ การไปมาสะดวกนะครับ นี่เห็นบ่ครับสะดวกสบาย เอามา ทางโค้งมองนี่นะครับ ไปมาสะดวกสบาย ทุกอย่างนะครับเริ่ม บ้านเฮา ถือว่าถนนช่วงหลังนี่มันได้คุณภาพนะครับการเฮ็ดอย่างต่างๆการเฮ็ดท่อระบายน้ำอย่างต่างๆก็รู้สึกว่า ประสิทธิภาพในการที่จะใส่ซอยดนนะครับ คาดว่า อายุการใช้งานก็ดนนะครับ แล่นมาถนนกลางบ้าน ถือว่าสะดวกสบายแล้วเด้อพี่น้องสุขุสุคนนะครับผู้ที่ กลับมาบ้านมาเห็น สภาพบ้านตาเฮานะครับ ก็คือสิเกิดความภาคภูมิใจในบ้านเจ้าของ ว่าบ้านตาเฮาก็คอนกรีตถนนหนทางก็สะดวกสบาย รออีกจักหน่อยนึงนะครับก็คาดว่าก็คือสิได้ คลองส่งน้ำนะครับหรือหม่องที่มัน การระบายน้ำยังบ่ทันคล่องตัวปานใด นี่พื้นเพของชาวบ้านก็คือ โป้นนะครับ นำงัวนำควายออกจาก บ้านไป เรียกว่าไปเลี้ยงอยู่ไร่อยู่นานะครับ นี่พื้นบ้านเป็นอาชีพสำรองนะครับชาวบ้าน ต้องมีนะครับโอ้ยอากาศยามมื้อเช้าดีเด้อครับเด้อพี่น้อง แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านได้รู้ได้ทราบนำกันว่าบ้านตาเฮาแบบนี้แหละครับช่วงนี้ก็มี ฟ้าฝน ฝนบ่มีนะครับมีแต่ลมในช่วงนี้ ครับ แจ้งข่าวบอกข่าวพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนผู้ที่ อยู่ทางไกลนะครับยังบ่ได้เห็นว่าบ้านเฮาเป็นจังไดนะครับช่วงนี้บรรยากาศอากาศเย็นดีร่มดีนะครับ ถือว่านี่แหละภาพที่เคยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม